ธรรมะสวัสดี ชีวาธรรมธารา ความรู้สึกตัวตอนที่ 4 จิตสิกขา จิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ได้มาจากบทเรียนชื่อจิตสิกขา สิ่งที่เรียกว่าสัมมาสติ พระพุทธเจ้าอธิบายไว้ชัดเจน มันคือสติปัฏฐาน 4 เป็นสติที่รู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้จิตคือรู้จิตตสังขาร จิตปรุงดีก็รู้ จิตปรุงชั่วก็รู้ แล้วก็รู้ธรรม รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ก็ดูไป ทั้งกุศล ทั้งอกุศล มีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับ บังคับไม่ได้ เรื่องจิตสิกขา เราต้องให้ได้สมาธิก่อน พอเราได้สมาธิแล้ว เราจะไปเจริญปัญญาด้วยการดูกายก็ได้ ดูเวทนาก็ได้ ดูจิตก็ได้ สุดท้ายทุกคนจะเข้าไปสู่ธรรม คือจะไปรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ 4 เหมือนกันหมด จะเริ่มจากอะไรก่อนก็ได้ แต่ตัวที่สำคัญ ต้องมีจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นและก็เป็นกลาง ได้มาจากบทเรียนชื่อจิตสิกขา บทเรียนชื่อจิตสิกขา ก็คือเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง แล้วคอยรู้ทันจิตตัวเอง อย่าไปเพ่งจิต ถ้าเพ่งจิตก็ผิด ให้รู้เฉยๆ รู้ไปปกติ รู้เนื้อรู้ตัวไป เวลาที่จิตใจหลงไปคิด หลงไปเพ่ง ไม่ได้รู้สึกตัว ฉะนั้นให้เรารู้สึกตัวไป หายใจไป รู้สึกตัวไป เห็นท้องพอง ท้องยุบ รู้สึกตัวไป ไม่ได้ทำอะไร รู้สึก เห็นร่างกาย มันหายใจ เห็นร่างกาย มันเคลื่อนไหว ท้องพอง ท้องยุบ มันคือสัมปชัญญะ ร่างกายเคลื่อนไหว ร่างกายหยุดนิ่ง ก็อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไม่ผิด มันผิดตรงที่ไปดูไม่ถูก เพราะฉะนั้น จะดูท้องพอง ท้องยุบก็ได้ มันคือการเจริญสัมปชัญญบัน ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นรูปมันเคลื่อนไหว รู้สึกไป แล้วถ้าจิตเรา ถลำลงไปอยู่ที่ท้อง ให้รู้ทัน จิตก็จะปล่อยจากท้อง แล้วตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาใหม่ รู้เนื้อรู้ตัว เป็นธรรมชาติธรรมดาขึ้นมา ดูท้องพองท้องยุบอยู่ จิตไหลไปคิด ให้มีสติรู้ทัน จิตที่ไหลไปคิด ก็ดับ ก็เกิดจิตที่ตั้งมั่น รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา ฉะนั้นเราทำกรรมฐาน ไม่ใช่เพื่อเอาอะไร วิเศษวิโสอะไร แต่เราเพื่อจะรู้สึกตัวเป็น ในโลกไม่มีคนรู้สึกตัว ในโลกมีแต่คนหลง คนที่ไม่ได้ปฏิบัติ มันก็หลงโลก หลงไปในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส นักปฏิบัติก็หลงไปอีกแบบหนึ่ง หลงเพ่ง เพ่งกายบ้าง เพ่งจิตบ้าง หลงเข้าไปแทรกแซงกาย แทรกแซงจิต ก็หลงทั้งนั้น